สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาแจกไฟล์เทมเพลตอีกแล้วนะครับ เทมเพลตที่ผมจะมาแจกในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นเทมเพลต lower third ที่ไว้ขึ้นชื่อแบบนี้ครับจะสวยๆแบบนี้เลยนะครับ จะมีทั้งหมด 3 รูปแบบแบบนี้เลยนะครับ รูปแบบต่างๆเนี่ยยังสามารถปรับแต่งแก้ไขได้เองเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมจะมาเปิดไฟล์เทมเพลตตัวนี้ให้เพื่อนๆดูนะครับว่ามันปรับแก้ไขอะไรได้บ้าง มันใช้งานยังไงนะครับ เดี๋ยวไปลองดูที่วิธีการใช้งานกันเลยครับ สำหรับคนที่กำลังมองหาไฟล์เทมเพลตต่างๆ ผมมีไฟล์เทมเพลตมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์ เทมเพลตหัวเราะแบบยูทูบเบอร์ เทมเพลตปุ่มกดติดตาม และเทมเพลต lower third โซเชียลมีเดีย ไฟล์เทมเพลตทุกรูปแบบสามารถปรับแก้ไขเองได้ทั้งหมด และทุกไฟล์มีคลิปสอนใช้งานแบบละเอียด ใครสนใจไฟล์เทมเพลตนี้กดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้เพื่อดูตัวอย่างและรายละเอียด หรือทักมาหาผมได้ทุกช่องทางเลยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ก่อนอื่นก็คือให้เพื่อนทำการดาวน์โหลดไฟล์ให้เรียบร้อยครับ ลิงก์ดาวน์โหลดเนี่ยจะอยู่ที่ใต้คลิปนี้นะครับ ดาวน์โหลดให้เรียบร้อยนะ พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนทำการแตกไฟล์ได้เลยนะ แล้วก็รหัสแตกไฟล์เนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ที่มุมจอของคลิปนะครับ เพื่อนๆก็เอารหัสเนี่ยมาใส่ แล้วก็อ่านเข้ามาในนี้แล้วก็ให้เพื่อนทำการลงฟอนต์ตัวนี้ก่อนนะครับ Roboto เนี่ย Condensed ดับเบิลคลิกที่ลิงก์ตัวนี้ครับ แล้วก็ทำการดาวน์โหลดติดตั้งให้เรียบร้อยครับ แล้วก็เข้ามาที่โฟลเดอร์นี้นะ แล้วก็จะเจอ 3 ไฟล์อันนี้นะ ไปที่โปรแกรม Premiere Pro ได้เลยนะครับ มาที่ Premiere Pro นะครับ ให้เพื่อนๆหาแท็บกราฟิกด้านบนนะครับ หาคำว่ากราฟิกนะครับ แล้วก็กดเข้ามาเลยนะ แล้วก็เอาไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาเนี่ย3ไฟล์ลากคลุมอย่างนี้นะครับ มาใส่ในนี้ได้เลยนะ แล้วก็เลื่อนหาครับ มันจะชื่อว่า Lower Third V26 นะครับ ในคลิปนี้ครับ จะมี 3 ไฟล์ 3 ไฟล์นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลากลงมาที่ไทม์ไลน์ วิธีการใช้เนี่ยก็คือลากลงมาที่ไทม์ไลน์ของเราแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลากมาซ้อนกันเลยนะ ให้เพื่อนเห็นว่ามันต่างกันยังไงนะ ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ 3 ตัวนี้เนี่ยมันจะต่างกันที่แบบตำแหน่งของมันอะตำแหน่งการวางของตัวเงาตัวข้อความอะไรเงี้ย ชิดซ้ายชิดขวา หรือจะไว้ตรงกลางอันนี้ก็คือตรงกลางนะครับ เพื่อนๆเนี่ยมีคลิปที่เป็นแบบฝั่งไหนเนี่ย เพื่อนๆอยากจะไว้ฝั่งไหนเนี่ย เพื่อนๆลองเลือกดูได้เลยนะ ลองเลือกกันดูได้ว่าเราเหมาะกับอันไหนอย่างเงี้ย ดูครับ ดูวิธีการเข้านะครับ มันก็จะเข้ามาแบบนี้นะ แล้วมันก็จะมีเงา นี่ครับ ขอบออกมาเป็นอย่างนี้ มันเป็นเหมือนแบบลูกเล่นอ่ะ มันเป็นเหมือนกิมมิกอ่ะ ให้มันแบบดูมีอะไรอ่ะ เห็นไหม มันออกแนวแบบทางการกับกึ่งทางการอ่ะ ใช้ได้เลย ผมว่ามันสวยงามเลยอ่ะ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะเอามาสักตัวหนึ่งก่อนดีกว่า เอาตัวไหนดี ลองดูตัวนี้ อ่ะ ตัวนี้ก็ได้ ก็วิธีการแก้ไขนะครับ ก็คือกดที่ตัวเทมเพลตตัวนี้เนี่ยแหละ พอลากลงมาที่ไทม์ไลน์เนี่ย ไอไฟล์เทมเพลตตัวนี้เนี่ยผมทำมาเป็น 4K นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเอาไปใช้ในโปรเจกต์ที่เป็น 1080 เนี่ย ให้เพื่อนๆทำการคลิกขวาก่อนนะครับ แล้วก็ set to frame size นะครับ คือลากลงมาที่ไทม์ไลน์แบบนี้เสร็จแล้วเนี่ย บางทีเนี่ยมันอาจจะใหญ่ ก็คลิกขวา แล้วก็เลือกคำว่า set to frame size นะครับ มันก็จะได้พอดีกับโปรเจกต์แบบนี้เลยนะ พอได้พอดีเสร็จแล้วเนี่ย กดที่ตัวไฟล์เทมเพลตครับ แล้วก็มาเปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนข้อความนั่นแหละ ลองพิมพ์ดู เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเป็น ชื่อผม เป็นชื่อจริงไปเลยแล้วกันแล้วก็เปลี่ยนฟอนต์ แล้วก็ปรับขนาด ประมาณนี้ใช่ไหมแล้วก็ไอ้ด้านล่างเนี่ยก็ เปลี่ยนข้อความก็ได้ เปลี่ยนข้อความอะไรก็เปลี่ยนนะผมเปลี่ยนเป็นฟอนต์เดียวกันเลย ฟอนต์นี้ แล้วก็ปรับขนาดสักนิดนึง ประมาณนี้แล้วก็เลื่อนลงหน่อย ไอตัวข้อความด้านบนเนี่ยเปลี่ยนสีได้นะแล้วก็เลื่อนตำแหน่งก็ได้นะตำแหน่งข้อความก็เลื่อนเอา แล้วก็ไอข้อความที่2เนี่ยก็เปลี่ยนสีได้แล้วก็เลื่อนตำแหน่งผมจะเลื่อนลงล่างหน่อยนึงประมาณนี้แล้วก็เลื่อนไปทางซ้ายนิดนึง แค่นี้สวยงามแล้วก็ ด้านล่างเนี่ยมันจะเขียนว่าขนาดพื้นหลังแกน x แกน x ก็คือแกนแบบความกว้างนะแกน x ลองเลื่อนดูนี่ครับ เป็นไงเลื่อนได้แบบนี้เลยใครแบบข้อความยาวขนาดนี้ก็เลื่อนกันไปแต่ข้อความผมเนี่ยชื่อผมเนี่ยสั้นแค่นี้ผมก็จะไว้ประมาณนี้พอ หรืออาจจะให้มันยาวหน่อยก็ได้มันจะได้แบบดูไม่สั้นจนเกินไปนะเพราะว่าชื่อผมสั้น ผมก็จะไว้ประมาณนี้เลื่อนข้อความมาหน่อยนึง ประมาณนี้ประมาณนี้แล้วก็ไอ้สี1สี2เนี่ยมันก็คือสีไอ้ตัว background พื้นหลังมันเนี่ยแหละแล้วก็สีไอ้ตัวที่เป็นแบบตัวเงามันอะ เพื่อนๆลองเปลี่ยนดูได้นะใครอยากได้แบบ แนวยังไงเนี่ย สีนี้ก็สวย หรือจะสีนี้แล้วแต่แบบรายการหรือแล้วแต่ช่องของแต่ละคนนะเอาไปใช้ ในยังไงก็ตามใจชอบ แต่ผมว่าสีให้มันเข้มๆหน่อยมันก็โอเคนะ สีออกแนวเข้มๆประมาณนี้ ลองเปลี่ยนกันดูนะสำหรับสีสำหรับตำแหน่งอะไรก็ช่างแล้วก็ไอตัวเทมเพลตตัวนี้เนี่ยมันสามารถแบบหดได้ตามใจชอบเลยนะถ้าเกิดเราแบบอยากให้มันสั้นแค่ไหนอะไรเงี้ยลองเพลย์ดูมันก็จะเป็นประมาณนี้ ฟึบ นี่ไง พอเราปรับแต่งตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนมาที่ Effect Control ครับกดที่แท็บ Motion เนี่ย แล้วเราก็ย่อลงตามใจชอบของเราเลยนะตามขนาดของเราเลยแล้วก็ไปวางในตำแหน่งที่เราต้องการแค่นั้นเองครับ อันนี้เป็นแบบ แนวแบบ เรียบๆง่ายๆอ่ะเรียบหรูดูแพงอ่ะผมว่ามันเรียบหรูดูแพงดีนะสำหรับไฟล์เทมเพลตในตัวนี้นะ ก็จะไปวางในตำแหน่งไหนก็ตามใจชอบนี่ครับ แล้วก็ไอตัวอื่นๆเนี่ยที่ มันก็ ปรับแต่งเหมือนกันทั้งหมดนี่แหละอ่ะเพื่อนๆลองดูเนี่ยมันก็ปรับแต่งเหมือนกันทั้งหมดเลยนะไอตัวตรงกลางเนี่ยมันก็ปรับได้เหมือนกันเห็นไหมอย่างเงี้ยมันก็ปรับได้มันก็สวยนะตัวตรงกลางหรือจะตัวซ้ายตัวขวาเนี่ยผมว่ารูปแบบในเวอร์ชันนี้มันค่อนข้างสวยอ่ะมันอาจจะไม่ได้หวือหวามันไม่ได้หวือหวา แต่ มันเรียบอ่ะมันเรียบง่ายแล้วมันสวยการแบบ animate การมี motion ของมันอ่ะมันแบบ มันสวยงามเนอะก็ลองโหลดไปเก็บไว้ก่อนได้นะสำหรับบางคนที่อาจจะยังไม่ได้ใช้เนี่ยก็โหลดเก็บไว้อ่ะเผื่อบางทีบางวันเนี่ย อาจจะจำเป็นต้องใช้ขึ้นมาจะได้ไม่ต้องไปนั่งหาที่ไหนนะครับก็เอาอันนี้นี่แหละไปขึ้นจริงๆผมว่ามันขึ้นได้แทบจะทุกรูปแบบรายการนั่นแหละไม่ว่าจะแบบรายการทางการเลย รายการข่าวเลยอย่างเงี้ยแบบโอ้โหนักวิชาการพูดอะไรเงี้ยผมว่ามันก็โอเคนะมันดู modern อ่ะมันดู modern ด้วย แล้วมันก็ดูแบบ minimal modern clean นี่เป็นไงภาษาอังกฤษด้วย มันแบบมันดูดีอ่ะเพื่อนๆก็โหลดไปเก็บไว้กันเอานะสำหรับรูปแบบพวกนี้นะในคลิปนี้นะครับก็มีทั้งหมด3ตัวนะครับก็มีให้เพื่อนเลือกได้ทุกทิศทางนะโหลดไปเก็บไว้กันได้นะก็จะประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ครับฝากให้เพื่อนๆทุกคนนะครับคอมเมนต์มาไว้ที่ใต้คลิปนี้หน่อยนะครับว่าคลิปนี้มีประโยชน์ชอบไม่ชอบยังไงหรืออยากได้แบบไหนอยากได้ปรับแต่งอะไรอยากได้รูปแบบยังไงอะไรเงี้ยสามารถคอมเมนต์มาแนะนำติชมผมได้เลยนะหรือถ้าไม่อะไรมากเนี่ยเพื่อนๆพิมพ์มาแค่ว่าแบบเป็นประโยชน์มากๆครับอะไรเงี้ยผมก็ดีใจแล้วนะหรือถ้าเกิดใครได้เอาไปใช้ในคลิปของตัวเองแล้วเนี่ยก็สามารถเอาลิงก์มาแปะมาโชว์ผมได้นะแล้วก็ผมขอแนะนำสำหรับไฟล์เทมเพลตที่ผมทำขายหน่อยแล้วกันนะครับผมมีไฟล์เทมเพลตขายอยู่หลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟล์เทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์ไฟล์เทมเพลตหัวเราะไฟล์เทมเพลตปุ่มกดติดตามไฟล์เทมเพลต lower third โซเชียลมีเดียต่างๆนะครับผมมีขายอยู่หลายรูปแบบนะครับแล้วก็รูปแบบต่างๆเนี่ยเพื่อนๆสามารถแก้ไขได้เองทั้งหมดเลยนะครับปรับแต่งได้เองทั้งหมดเลยนะแล้วก็ทุกไฟล์เนี่ยมีคลิปสอนการใช้งานแบบละเอียดทั้งหมดเลยนะครับใครสนใจไฟล์เทมเพลตพวกนี้นะครับเพื่อนๆสามารถดูรายละเอียดทั้งหมดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับก็สุดท้ายนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับคลิปต่อไปเนี่ยผมจะมีอะไรมาแจกหรือคลิปต่อไปผมจะมาสอนอะไรนะครับฝากทุกคนคอยติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ครับไปแล้วครับสวัสดีครับ